สวัสดีครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้ชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ฟอร์มสวยๆนะครับ นี่ฮะ เดินทางมาจากอีสานนะครับองค์นี้นะครับ มาจากแถบสุรินทร์นะครับ ถิ่นเมืองสุรานะครับผมอ่ะถิ่นเมืองช้างนะนะครับ พิมพ์สวยมากๆนะครับเนี่ย พิมพ์พระประธานนะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผม ท่านใดชอบนะฮะลองชมดูนะครับ ฟอร์มสวยนะครับพิมพ์สวยๆแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอนะครับ ขนาดดีด้วยครับผมนะ พระบ้านๆเลยครับ เปิดแบ่งปันนะครับ เอฟ ซี นะครับเอากันแค่ชอบนะ ห้าพันห้าร้อย บาทครับผมนะฮะ ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้แท้นะครับ นะฮะ ไม่ประกันนะครับราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับไม่ประกันนะครับ ฟอร์มสวยแบบนี้นะครับด้านข้างสวยอยู่นะนะครับมีบางจุดที่ ตังอิ๋วเขาเน่าๆนะนะครับ นี่ฮะ พระบ้านนี้เขาจะใส่ ตลับสแตนเลสไว้นะครับนี่เพิ่งจะแกะออกนะครับ ดูหลายๆมุมนะครับผมนะฮะ ท่านใดชื่นชอบนะครับอยากได้ไว้นะครับอยากแบ่งปันนะครับทักมานะครับแคปรูปส่งไลน์มานะครับเดี๋ยว จะมีรูปภาพนิ่งชัดๆเพิ่มเติมให้นะครับผม ลองชมดูนะครับถูกใจทักมานะครับ เอฟ ซี พิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆังนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทครับผมสนใจทักมานะครับ